สวัสดีครับ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ขณะนี้ที่บึงกาฬเริ่มที่จะได้แสงแดดบ้างนับตั้งแต่ตอนประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นมาครับ เอาละครับทีนี้หลังจากที่เราได้รับแสงแดดนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานั้นฝนตกชุกบ่อยมาก เราก็เลยทำการตัดหญ้านะครับ ขั้นตอนในการตัดหญ้าครั้งแรกนะครับ เราจะดำเนิน วัตถุประสงค์ในการตัดหญ้าครั้งนี้ก็เพื่อที่เราจะดำเนินการใส่จุลินทรีย์ผง และเราก็จะพ่นน้ำหมักนะครับ ดังนั้นขั้นตอนแรกเราจะดำเนินการ ตัดหญ้าให้เตียนก่อน เมื่อเราดำเนินการตัดหญ้าให้เตียนเสร็จแล้ว ขั้นตอนที่สองเราจะเอาจุลินทรีย์ผงมาหว่านใส่ทางนี้ ขั้นตอนที่สามเราจะดำเนินการเอาน้ำหมักพ่นทางดินนะครับ ซึ่งทั้งสองสามขั้นตอนนั้นคือกระบวนการกระตุ้นให้เกิดราก และก็เป็นการส่งเสริมให้รากของเขานั้น ทำทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเพื่อที่จะ ดูดน้ำดูดปุ๋ยขึ้นสู่ข้างบน ในขณะนี้ใบของเขาเริ่มที่จะเขียวแล้วครับ เพราะว่าที่บึงกาฬนั้นคิดว่าน่าจะเป็นช่วงของปลายปลายฤดูฝนแล้วครับ ฝนเริ่มที่จะน้อยลงนะครับ การที่ฝนเริ่มที่จะน้อยลงแล้วก็ใบทุเรียนของเขา ใบทุเรียนของเรานั้นอยู่ในระยะใบที่เป็นเพสลาด พร้อมที่จะแก่ จังหวะนี้แหละคือเป็นจังหวะที่ใบทุเรียนต้องการแสงแดดต้องการอาหาร เมื่อมีแสงแดดปั๊บถ้าหากว่าระบบรากยังดี รากก็จะดูดน้ำดูดอาหารดูดปุ๋ยขึ้นไปสู่ใบข้างบน เราเหลือเวลาอยู่อีกสามเดือนข้างหน้านะครับ สิงหาแล้วก็ กันยาตุลาพฤศจิกา ธันวาเราเหลือเวลาอยู่สามเดือนที่จะถึงเดือนธันวาคม เพราะว่าเป้าหมายของเราในเดือนธันวาคมนั้น เราจะต้อง สะสมอาหารให้เขาออกดอกให้ได้นะครับ โดยเฉพาะต้นที่เห็นอยู่ต้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นต้นที่มีอายุเจ็ดปีบริบูรณ์แล้วครับ เป็นต้นที่เรา ทำการที่จะสะสมอาหาร นะครับ แล้วก็มีการแต่งกิ่งแขนงไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้แขนงที่เราแต่งนั้นก็ งอกออกมาแล้วอยู่ในภาวะที่กำลัง ยังไม่เขียวแก่เต็มที่เราก็จะยังไม่แต่งแขนงการแต่งแขนงของเรานั้นปีนี้เราตั้งเป้าว่าเราจะแต่งแขนงสองครั้ง ครั้งแรกเราแต่งไปแล้ว ครั้งที่สองเรากะว่าเราจะแต่งประมาณ กลางเดือนพฤศจิกายน เราก็จะคอยดูสภาพทั่วไปอีก ส่วนต้นอื่นๆนะครับที่อยู่ในแถวนี้ก็ถือว่าเป็นต้นที่เราจะสะสมอาหารเพื่อที่จะเอาดอกในฤดูกาลที่จะถึงอีกสามเดือนข้างหน้าต่อไปนะครับต้นนี้ก็ในฤดูกาลที่แล้วก็ให้ผลผลิตมา ยี่สิบเอ็ด ลูก เราตัดลูกเสร็จแล้วเขาก็แตกยอดอ่อนขึ้นมา แล้วก็ยอดอ่อนเขาก็พัฒนาพัฒนามาจนถึงวันนี้เขียวเต็มที่แล้ว เราถือว่าเราพอใจใน เส้นทางที่เราดำเนินการต่อไปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้ก็จะถือโอกาสในการที่จะ ตัดหญ้าไปก่อนแล้วก็ หว่านจุลินทรีย์แล้วก็พ่นน้ำหมักตามไปโอเคนะครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่สวัสดีครับ